สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเปิด random แลนใจที่เกี่ยวกับข้อความที่เขาอยากจะพูด อยากจะพูดอะไรกับคุณ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ ลี่ก็จะเปิดสามใบในแต่ละสำรับ แล้วอาจจะมาขยายไพ่อีกหนึ่งสำรับที่เป็นไพ่ข้อความจริงๆเลยอะค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ เพื่ออาจจะเป็นการ confirm ก็ได้นะ ให้ให้แบบ ให้เรารู้สึกว่าเออ มัน มันคล้องจองกับหน้าไพ่ที่เราอ่านในเบื้องต้นนะคะ เออ ขึ้นมาไพ่ใบแรกไพ่ The Star ค่ะ เอ่อ ใต้สำรับเป็น Lover นะคะ แต่ลี่ต้องหาอะไรมาปิดนิดนึง เนี่ย เป็น Lover ขึ้นมานะคะ แต่อันนี้ขอวางแยกนะ อืม High The High Priestess ความกังวลนะคะ ก็คือเก้าดาบ มา มาขยายกันอีกนิดนึงค่ะว่า อะไร เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ ขออ่านทีเดียวนะคะ จะได้อ่านแบบ เหมือนลี่อะ เปรียบเสมือนเขาคนนั้นที่แบบอยากจะพูดคุยกับคุณเลยอะ อ๋อ ขอดูข้อความในนี้ด้วยนะคะ ทำจิตนิ่งๆนะคะ ถ้าใครตรงก็จะตรงทั้งหมด ถ้าใครไม่ตรงก็อาจจะแบบเราเข้ามาฟังนิทานก่อนนอน หรือฟังเรื่องเล่ายามเช้านะคะ อย่าไปซีเรียสอะไรเนาะ อืม อันนี้ยังไม่เปิดให้ดูนะ แต่จะอ่านให้ทุกคนฟังก่อน เธอ เราอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เลือกได้ มีคนหลายๆคนเข้ามา ติดพันในความสัมพันธ์ของเรา ค่อนข้างเยอะ เรารู้ว่าเรามีดีอะไร แล้วสิ่งที่เรามีดีอ่ะ ก็ทำให้มีใครหลายๆคนเนี่ย สนใจเราชอบเรา แต่เราก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกนะ ว่าเราอ่ะจะเลือกใคร เข้ามาในชีวิตของเรา ที่เป็นตัวจริง ในชีวิตของเรา ทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ เพราะว่ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมา อืม มันยืนยันว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆ และข้อความที่เปิดขึ้นมาได้นั้น เขาอยากจะพูดกับคุณว่า อยากจะเป็น sugar daddy ให้เธอ อืม คุณควรจะฟังหรือคุณควรจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม คนนี้ก็ดูไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เออ ถ้าเลือกแล้วนั้นคุณอาจจะต้องเป็นความรู้สึกนี้หรือเปล่า <laughs> โอเค ก็เข้ามาฟังเพื่อเป็นความบันเทิงเนาะทุกคนเนาะ อย่าซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเวลาอ่านมันก็จะเป็นไพ่ที่เชื่อมเชื่อมหรือคล้องจองกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ